สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา โรงเรียนวัดลำมหาเมฆประชาราตรีอนุสรณ์ ตั้งอยู่ที่ เก้าทับเก้า หมู่ ห้า ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ หก ไร่ และอยู่ในเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ สี่ หมู่ ห้า ตำบลบ่อเงิน และหมู่ สิบสอง ตำบลระแหง โรงเรียนวัดลำมหาเมฆประชาราตรีอนุสรณ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ดำเนินการสอนตามหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้น ขุนรัตนประสาท นายอำเภอลาดหลุมแก้ว เป็นประธานพิธีเปิด นายชะแล่ม งามแป้น เป็นครูใหญ่ นายฉบับ ช่างต่อ เป็นครูน้อย อาศัยศาลาการประเรียนของวัดลำมหาเมฆเป็นสถานที่เรียนตลอดมา เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นายสมศิลป์ ทนสุด ได้ปรึกษาอธิการอำเภอที่มาตรวจเยี่ยมโรงเรียน ได้พิจารณาเห็นว่าศาลาการประเรียนชำรุดทรุดโทรมมาก จึงได้พิจารณากับคณะครูและเจ้าอาวาสคือพระอธิการทองดี เตชปุญโญ ได้แนะนำให้ศึกษาธิการอำเภอ ขอที่ดินซึ่งอยู่ตรงกับวัดลำมหาเมฆ เพราะมีสภาพเหมาะสมที่จะสร้างโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ดินของนายประชาและนางราตรี ปรีชากูลครูในโรงเรียนนี้ จากการติดต่อปรากฏว่าเจ้าของที่ดินยินดีอุทิศที่ดินให้จำนวน สาม ไร่ จึงได้ขอเรื่องทำงบประมาณก่อสร้างอาคารเอกเทศถาวร วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นายสุข สุขุมานันท์ ศึกษาธิการจังหวัดพร้อมกับนายวงศ์ชูชม ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดและนายทองดี ฉายสุริยะ ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอได้มาตรวจสถานที่ที่จะก่อสร้างอาคารเรียน ได้พิจารณาเห็นว่าที่ดิน สาม ไร่ ไม่เพียงพอที่จะสร้างขยายอาคารเรียนและอาคารประกอบในอนาคตข้างหน้า จึงได้ขอที่ดินของนายประชาและนางราตรีปรีชานุกูล อีก สาม ไร่รวมเป็น หก ไร่ เจ้าของยินดีให้ตามคำขอร้องเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ และทำการรังวัดที่ดินยกให้แก่ทางราชการ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับงบประมาณ สามหมื่น บาท พร้อมกับนายสะท้อนละการชั่ว บริจาคอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท เพื่อจัดสร้างฝาฝ้าประตูหน้าต่างลงมือ สร้างต่อเติมเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยเก้า ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนเสร็จเรียบร้อยตามรูปแบบ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบ ศูนย์หนึ่งห้า เป็นอาคารเรียน สอง ชั้น ชั้นบน สาม ห้องเรียน ชั้นล่าง หนึ่ง ห้องเรียน ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับงบประมาณให้สร้างต่อเติมอาคารเรียนแบบ ศูนย์หนึ่งห้า ชั้นบน สอง ห้องเรียน ชั้นล่างอีก สาม ห้องเรียน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย สร้างลานกีฬาอเนกประสงค์ โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับเงินสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเงิน สร้างสนามเด็กเล่น เป็นเงินทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท และเครื่องเล่นอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนได้ทำเรื่องขอรื้อย้ายศาลาประชาคมมาสร้างเป็นอาคารห้องสมุดแบบเอกเทศ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนได้ปรับปรุงสนามเด็กเล่น โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทวันเดอร์เวิร์ด วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนระดมทรัพยากรจากการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาได้จำนวนเงิน หกแสนห้าหมื่น บาท และสิ่งของอื่นๆ คิดเป็นมูลค่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงินประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนนำเงินจากการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสร้างห้องเรียนนักเรียนชั้นอนุบาลได้หนึ่งห้องเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้รับงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง ให้ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนแบบ ศูนย์หนึ่งห้า และสิ่งก่อสร้างอื่น จำนวนเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการเสริมสร้างโอกาสและคุณภาพชีวิตของนักเรียนในภูมิภาค จังหวัดปทุมธานี โดยบริษัทอินทัชโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน จำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาท เพื่อปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน จัดสร้างอ่างล้างหน้าแปรงฟันบริเวณโรงอาหาร จัดสร้างสนามปูนอเนกประสงค์กลางแจ้ง ติดตะแกรงใต้ถุนอาคารเรียน จัดซื้อโต๊ะเก้าอี้โรงอาหาร สิบ ชุด จัดซื้อกลอง แปด ใบประกอบการเรียนการสอน จัดสร้างที่เก็บขยะโรงเรียน และซ่อมแซมอาคารเรียนในส่วนที่ชำรุดอื่นๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ให้ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารหลังคาอาคารเรียนแบบ ศูนย์หนึ่งห้า จำนวนเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และยังได้รับเงินบริจาคจากบริษัทแซนวินาไซซิสเทมประเทศไทย จำกัด โดยโอนเงินเข้าบัญชีรายได้สถานศึกษา จำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบแปด บาท สิบเอ็ด สตางค์ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ อาคารประกอบและสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ พร้อมจัดซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ สิบ ชุด โต๊ะเก้าอี้นักเรียน สี่สิบเจ็ด ชุด เครื่องเล่นสนามเด็กเล่น และอุปกรณ์ห้องพยาบาล อาทิ เตียง ปู ปัจจุบัน โรงเรียนวัดลำมหาเมฆ ประชาราตรีอนุสรณ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา มีผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู แปด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน หนึ่ง คน วิทยากรโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญา หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมมีครูและบุคลากรในโรงเรียนทั้งสิ้น สิบสี่ คน และมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ทักษะชีวิตดี มีคุณธรรม เลิศล้ำจิตอาสา คำขวัญประจำโรงเรียน มีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียน สีฟ้า หมายถึง สดใสสุขุม รอบคอบ สีแดง หมายถึง กล้าหาญ อดทนเข้มแข็ง คณะผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดลำมหาเมฆ ประชาราตรีอนุสรณ์ โรงเรียนวัดลำมหาเมฆ ประชาราตรีอนุสรณ์ บริหารงานโดยนางธนิดา แผนสุพรรณ นางอุไรวรรณ คณพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางวิภาดา ปรีชานุกูล ครูชำนาญการ นางสาวหงยก ดุริยดำรง ครูระดับปฏิบัติการ นางสาวชลดา ชื่นอารมณ์ ครูระดับปฏิบัติการ นางสาวจารุวรรณ สมบูรณ์ทรัพย์ ครูระดับปฏิบัติการ นางภัสรา หงหัสบัน ครูระดับปฏิบัติการ นางสาวจิราพัฒน์ บุญนะ ครูระดับปฏิบัติการ นางสาวจิริพร เสถียรมน ครูผู้ช่วย นายฤทธิชัย ภูศรีนาค ครูอัตราจ้าง นางสาวชยานันท์ ปรีชานุกูล ครูอัตราจ้าง นางอาภรณ์ มาธุระ ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน นางสาวจันทร์เพ็ญ ยี่สุนซ้อน วิทยากรตามโครงการส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นางสาวสันทนา วีระอนันต์ แม่ครัว นายชัยวัฒน์ ปรีชานุกูล นักการภารโรง กลยุทธ์ของโรงเรียน ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง กำหนดกลยุทธ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลยุทธ์ที่ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง กลยุทธ์ที่ สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ สาม ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ สี่ ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ กลยุทธ์ที่ ห้า จัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และกลยุทธ์ที่ หก พัฒนาระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล